Yeah, it's AZC in the building. Custom
คนถามมาเยอะฮะกับ Toyota Yaris Cross
No chillin'. Yaris Cross. Mean stance. We killing. We killing. Let's ride. Yeah, pull up clean, got that H-Drive specs. Suspension tight, man, the road get wrecked. Yeah.
นี่แต่งผมกี่คันแล้วครับ
สองคันแล้วครับ
Respect. Yeah. Gloss coat shining, AZ glass coat. Paint so fresh like a brand new note. Green Brembos peek through the VAGEWHEELs. Stop on a dime, got grip that kills. Yaris Cross in the night, we glow. Custom muffler, hear that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know.
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
นี่เลยน้ำมันเครื่องทาคุมิ สังเคราะห์แท้100%นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และมีส่วนผสมของไทเทเนียม ไปลองกันซะ บอกเลยครับ ลื่นฮิตเจีย สวัสดีครับ คนถามมาเยอะฮะ กับ Toyota Yaris Cross ครับว่า AZC ทำไมไม่มีคลิปให้ดูสักทีนะฮะ วันนี้อ่ะจัดให้ 1 คัน เพราะบอกเลยว่าคันนี้รู้สึกว่าเป็น Yaris Cross ที่แต่งไม่เยอะนะครับ แต่ดูแล้วลงตัวนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เจ้าของรถก็บอกพี่มีคลิปผมแบบสักนิดนึงไหม เพราะว่าลูกค้านะครับ คันนี้ทำรถกับเราไปเนี่ยน่าจะ 2-3 คันแล้วนะฮะอ่ะไม่ต้องพูดเยอะบอกเลยกับ Yaris Cross นะครับคันนี้ล้อยาง เบรก สตาร์ทปรับเกลียว เคลือบแก้ว ติดฟิล์ม ท่อไอเสีย เรียกว่ามาที่เดียวจบครบนะครับ คันนี้นะฮะไล่ไปตั้งแต่เรื่องของล้อเลือกเป็น VAGEWHEEL นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ต้องบอกว่า AZC เราเนี่ยค่อนข้างที่จะขายเยอะพอสมควรลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมาหลายปี ตัวล้อเนี่ยเป็นงาน flow forming นะครับ งาน flow forming ก็คือล้อที่เป็นลักษณะของการรีดนะครับ น้ำหนักเบาเหนียวแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญคือเจ้า Yaris Cross เนี่ยติดอย่างเดียวคือล้อเนี่ยเขาเป็น5รูร้อยซึ่งล้อ5รูร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับในตลาดบ้านเราแต่ถามว่า AZC เนี่ยเราก็จะมีเตรียมไว้นะครับประมาณสัก 20 ลายนะครับส่วนถ้าใน 10-20 ลายนี้ลูกค้ายังไม่ชอบนี่ลูกค้าสามารถเลือกด้านหลัง พวกนี้จะเป็นล้อฟอร์สสามารถสร้างได้ทั้งหมดนะครับอยากจะได้ลายแบบไหนออฟเซ็ตแบบไหนรูยังไง อันนี้คือทำได้ทั้งหมดในส่วนของล้อนะครับออกมาก็จะหล่อลงตัวอย่างคันนี้เรียบร้อยนะครับยางคันนี้ลูกค้าแบบระบุยี่ห้อมาแบบชอบโยโกฮาม่าจัดให้กับโยโกฮาม่าเน้นนุ่มเงียบ ซึ่งบางคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเข้ามาที่ AZC คิดว่า AZC จะขายยางที่แบบ Bridgestone โตโย หรือบางทีนะก็ชอบเชียร์ GT Kinto อะไรแบบเนี้ยทำไมไม่ค่อยมียางแบรนด์แบบที่นี่เป็นร้านล้อยางนะครับ เพราะฉะนั้นมีทุกแบรนด์ คุณจะเอาแบรนด์ไหนเรามีหมดนะครับ อย่างเงี้ยลูกค้าระบุมาเลยว่าชอบตัวนี้ศึกษามาแล้ว จัดให้ไม่ใช่ปัญหานะครับนะฮะต่อมาเรื่องของอะไรเห็นรถทรงสวยๆแบบนี้เห็นไหมครับ ทรงสวยๆทรงหล่อๆแบบนี้ fitment เนียนๆแบบนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น H-Drive S-Spec นะครับเป็นระบบ monotube นะฮะแต่ปรับได้ถึง 32 ระดับนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยแบรนด์เนี้ยถ้าจะเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลผมบอกเลยว่าราคาที่จ่ายไปนะครับกับสตรัทปรับเกลียว H-Drive S-Spec ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆอันนี้บอกเลย ส่วนใครที่เป็นสายซิ่งอย่างคันนี้ลูกค้าบอกผมอึดอัดกับคันเก่ามามากแล้ว ตอนขับ a t มันไม่ค่อยแรงแม่พอเป็น Yaris Cross เนี่ยรู้สึกอัตราเร่งมันดีขอแบบเตี้ยๆอะไรไม่อยากสูง ขอแบบ fitment แบบจ้ำคอสะพานเกือบเบียด แล้วก็เข้าโค้งขอเร็วๆ โดยที่ฟังตรงนี้นะฮะ 1 สวย 2 ขับเร็วต้องดี และไม่ทิ้งความนุ่มนวลอันนี้ต้องบอกเลยเรื่องของสตรัทปรับเกลียวเนี่ยอยู่ที่คน setting และการสื่อสารระหว่างเจ้าของรถนะครับย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสตรัทปรับเกลียวแบรนด์ไหน คนลืมไปในอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของราคาและสเปคแล้วก็คือฝีมือของช่าง และความเข้าใจระหว่างเจ้าของรถและ feeling ที่ตัวเองรู้สึกต้องสื่อสารให้ได้ เราก็จะปรับแก้ให้ได้ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยเราจะทำให้ในสไตล์ของเราอยู่แล้ว ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างเร็ว และเป็นคนที่ไม่ชอบรถที่กระเด้งกระดอนนะครับเพราะนั้นเรื่องสตรัทปรับเกลียวระบุได้สอบถามได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เห็นฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าตรงรุ่นและหล่อเท่มากๆนี่ที่เห็นกันเด่นๆเลยก็คือเรื่องของเบรกคันนี้นะครับเป็นเบรกตรงรุ่น ต้องบอกเลยนะว่า Yaris Cross ใครที่เป็นเจ้าของนะครับรถค่อนข้างที่จะขับแล้วมันแหมมันเบรกเติมหน่อยคันนี้เลือกเป็น Brembo แท้นะครับย้ำตัวนี้เป็นของแท้นะครับเบิกใหม่นะครับไม่ใช่ของก๊อปปี้นะครับแท้และที่สำคัญคือตรงรุ่น bolt-in นะครับสั่งมาปุ๊บขันน็อตใส่ได้เลยนะครับราคาเนี่ยก็จะไล่ไปในตามเกรดของจานเกรดของ hub bubbling นะครับทั้งหมดเป็นของใหม่ นะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 95,000นะครับเรามีให้เลือกแต่แบรนด์ AP Racing อย่างเงี้ยอย่างแบรนด์ AP จะเป็นงาน OE นะครับมีรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ตรงเนี้ยก็จะเริ่มแต่ 90,000 95,000 ขึ้นไป ไปจนถึงไม่เกินแสนกลางๆ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกได้เบรกที่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเรามีทุกเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้เทียบเทียม OEM มีหมดแต่ทุกชุดเราขายความจริง เราขายความชัดเจน แล้วงานห่วยๆเกรดล่างง่างงานสัวเถาที่นี่จะไม่เอามาขายนะครับ ต้องบอกกันตรงๆแบบนี้นะฮะทุกตัวมีรับประกันและผมคัดมาแล้วว่าสุดยอดทุกแบรนด์ที่ผมนำเข้ามานะครับอ่ะในเรื่องของเบรกจบไปล้อไปแล้วใช่ไหมช่วงล่างไปแล้วใช่ไหมทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งฮะสวยๆแบบนี้จะขาดความเร้าใจไปไม่ได้ครับ นี่ด้านหลังเป็นไงท่อ AZC Muffler อันเนี้ยเป็นตัวปลายไทเทเนียม ใครบอกว่ารถไฮบริดซิ่งไม่ได้ ใครบอกว่ารถไฮบริดไม่มีเสียงท่อ อันนี้ย้ำนะ รถที่เป็น eHEV หรือไฮบริดบางรุ่นนะครับ AZC จูนได้นะครับ เพราะนั้น Yaris Cross รอแป๊บ แต่ถ้าเป็นพวก Corolla Cross ที่นี่จูนได้แอคคง Accord Hybrid ที่นี่จูนได้นะครับ ส่วน Yaris Cross รอสักครู่ ความแรงมีให้แน่นอนไปฟังเสียงท่อครับ เป็นไงนะฮะ อันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งครับ งาน car detailing เคลือบแก้วเต็มระบบ คันนี้จัดเคลือบแก้วระดับ 10H นะครับ เป็นเคลือบแก้วเซรามิกแท้นะครับ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ เวลาที่เราเคลือบแก้ว ผมทำ8ขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่แค่ทาทาถูถูให้มันดูเงาเงาล้างแล้วน้ำไม่เกาะอย่างเดียว สีโรงงานพ่นมาเดี๋ยวนี้พ่นมาไม่ค่อยดีเป็นสีสูตรน้ำผิวมันจะเป็นเปลือกส้ม ถ้าเราสังเกต ผิวเปลือกส้มเป็นยังไง มันจะเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ แต่มาที่นี่เราปรับเปลือกส้มเนี่ยจะไม่เหลือ เราจะปรับผิวให้เรียบให้ใสให้เล่นแสงที่สุดนะครับ และที่สำคัญต้องเงาฉ่ำแล้วก็ปกป้องเต็มระบบด้วยการเคลือบแก้วเซรามิกแท้นะฮะ เพราะฉะนั้นงาน car detailing บอกเลยว่าเราค่อนข้างชำนาญเพราะผมเนี่ยเป็นอู่สีด้วยนะครับ AZC Original ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านแต่งรถนะครับ เพราะฉะนั้นงานสีผมทำมา 13 ปี มาในส่วนของงาน car detailing งานเคลือบแก้วเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะละเอียดและเข้าใจมันนะครับ ส่วนใครจะโดดไปในเรื่องของแรปใสมีหมดนะครับ มีหมดแต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแค่เคลือบแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นพูดถึงตรงนี้แล้วอาจจะยังแบบไม่อิน แล้วรถ Yaris Cross อันนี้ย้ำนะครับว่าบางคันเนี่ยเข้ามาที่ AZC นะ อันนี้ฝากเลยนะ ฝากก่อนที่จะไปดูช่วงท้ายนะครับ บางคันเนี่ยมาใส่ล้ออย่างเงี้ยไม่ยอมโหลดนะฮะ มันก็จะแบบติดติดขัดขัดเอาบางคันแบบอ่ะไม่แต่งเลยมาใส่ท่ออย่างเดียว อย่างนี้ก็โอเค ผมรับทำนะ บางคันก็มาโหลดไม่ยอมใส่ล้อนะครับฝากถึงลูกค้าช่วงนี้ Yaris Cross ผมทำคันนี้แล้วผมค่อนข้าง happy สวยงาม ใครที่มาจัดหนักจัดเต็มครบชุดนะครับ เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นให้ เดี๋ยวผมจัดราคาพิเศษให้ แต่ก่อนอื่นไปชมคันนี้สักนิดว่าตอนลูกค้ามารับเนี่ยเป็นยังไงนะฮะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปพูดคุยกับลูกค้าหน่อยว่าทำไมนะครับถึงใช้ Toyota Yaris Cross ไปชมครับ
Yaris Cross ซิ่งลงท้องถนนใส่ให้ dry spec ให้หนึบทุกโค้งล้อไปอย่าหมุนพร้อมเบรกเกี่ยวแต่ Brembo แอบเบรกทีเดียวหยุดนิ่งไม่โง่เงาวับทุกมุมด้วย RZ Glass Coat สีสดตลอดไม่ต้องกลัวไฟคอร์ดหล่อจะจนคนต้องเลี้ยว รถคันนี้คือ real deal Yaris Cross ขับไปเททุกไฟ AZC มาฟระดังสนั่นไปไกล บนถนนนี้ไม่มีใคร เหมือนใคร AZC Original เราเกิดมา drive เสียงท่อดังลั่นทุกบล็อกแต่ระดุดันแบบ street and rock ทุกสายตาจับจ้องตอนเคลื่อนใครให้ก็รู้นี่ของจริงไม่เฟื่องชอบนึบล้อเท่เบรกโหดรถเหล็กแต่สไตล์ big boss
ลูกค้านั่งจีบกันอยู่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนึกไงแต่ง AZC ครับนี่ไงเจอคำถามแรกเข้าไปฮะ
ชอบร้านน้าอยู่แล้วครับแล้วก็
เสียนี่แต่งผมไปกี่คันแล้วครับ
ติดตาม สองคันแล้วครับ
2 คันแล้วเหรอคันที่แล้วรถอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เอทีฟครับ
อ๋อสายโตโยต้าเลยคือคันที่แล้วก็เอทีฟโตโยต้านึกไงซื้อยาริสครอส
ใช่ ใช่ครับ ชอบรูปทรงมันด้วยครับรูปทรงมันสวยแล้วก็คิดว่าถ้าแต่งออกมา
ไม่แต่จริงมันเป็นรถที่ขี่ดีนะเดี๋ยวผมบอกพวกเราก่อนนะครับผมเนี่ยเคยไปลองคันนี้แต่คือลองนิดเดียวว่าโตโยต้าไม่ได้เอารถมาให้ลองไม่ได้แบบจริงจังคือมันน่าใช้นะมันเป็นรถไฮบริดที่ราคาไม่ข้ามล้าน
มันก็สวย ใช่ใช่ใช่
แล้วรถบ้านเราอะรถทรงเขาเรียกรถอะไร SUV ป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมรถ SUV บ้านเราเป็นรถที่ คนไทยใช้เยอะมากนะตลาดกว้างมากนะครับเพียงแต่ว่า ในตลาดรถแต่งอาจจะไม่เยอะแล้วขับนี่มันแรงนะแล้วเอทีฟขายเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่
คือมันอืดนะเอาจริงอ่ะมันอืดนะคืออันนี้คือมันเปลี่ยนลุคเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาว่า ATIV ตัวใหม่จะมา เป็น eHEV
ครับ
ไม่รู้เอาเครื่องอะไร เกิดมาเป็นเครื่องเหมือนไอ้คอร์สนี่เล้าใจเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ติดอย่างเดียวนะผมฝากสาวกโตโยต้าหน่อยนะครับอะไรก็ดีไปหมดทำไมโตโยต้าในวัยรุ่นถึงไม่ค่อยฮิตสายซิ่งถึงไม่ฮิต ผมถามจริงๆอ่ะนี่เราไม่ได้เตรียมกันนะตอนขับ ATIV นี่มันไม่ได้เลยนะ ทุกอย่าง happy หมด happy ไหม
ก็
อะไรที่ไม่ happy
มัน
โอ้ยอันนี้
มันมันอืดนะครับ
นี่ผู้หญิงจริงตอบนะไอ้ที่ไม่ happy คือเครื่อง
เครื่องครับใช่
คือมันไม่แรง
ใช่ครับ
แล้วมันทำอะไรยากแล้วเราขับไอ้ตัวยาริสครอสอะเราว่าไง
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เอาจริงแล้วถามผมเนี่ยคือมันถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะ
แบบมัน ครับ
คือมันแรงเลยนะซึ่งจริงๆโตต้ามีรถหลายรุ่นที่ขับแล้วรู้สึกว่าแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่
ใช่
Prius นี่เขาเรียกว่า200ม้าได้กินรถซิ่งนะ Prius จริงๆก็แรงนะผมเคยได้รถจากโตต้ามาใช้2เดือนตอนนั้นสมัย test เขาให้ผมใช้2เดือนเลยแรงมาก
ครับ
พี่ขับรถ Prius เดิมๆตอนปีเมื่อก่อนนะไล่รถซิ่งเละเลยไม่รู้หรอกว่าเป็นน้าแจ่มขับ แล้ว เอาง่ายๆเอาติสที่เป็นเกียร์7 speed 8 speed อ่ะ อันนั้นก็แรง
ครับ
คือถ้าลองขับเนี่ยแม่งเหมือน F1 เลยเว้ยปื๊ดปื๊ดปื๊ด แคมรี่ก็วิ่งใช้ได้ Altis ก็วิ่งดีรู้ไหมทำไมขายไม่ออก แม่งล็อกความเร็ว
ใช่ใช่ใช่
นี่คือโตต้านะครับอยากได้ลูกค้ากลุ่มแบบวัยรุ่นรถซิ่งนะ อย่าล็อกความเร็วได้ไหม ยาริสครอสเนี่ยขับโคตรดี เร่งกำลังมันๆเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
164ล็อกคำเพื่อใครปลดความเร็วของไอ้รถประเภทนี้ได้ผมบอกเลยรวยนะ
ใช่เพราะ
ใช่ไหมเราว่ามันแรงไหมครับใครใช้มากกว่ากันเนี่ยสองคันนี้ อ๋อจริงๆเราเป็นคนใช้เป็นหลักแล้วเราทำอะไรผู้อาศัย
ใช่
อันนี้คือเจ้าของรถ สรุปนี่คือคนใช้ตัวจริง
ครับ
อันนี้คือผู้นั่ง อันนี้คือเจ้าของรถ เดี๋ยวก่อนจะรับรถกลับ พาไปซิ่งหน่อยได้ไหม นี่สรุปเราไม่ได้ถามอะไรกูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ได้ครับได้
ฮะ เลือก AZC แล้วผิดหวังไหมฮะ
ไม่ครับ
ไอ้คันที่แล้วไม่เข็ดเหรอ
คันนี้แต่งเยอะกว่าคันนู้น
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้คือชุดใหญ่นะ
ใช่
เอางี้ไม่ต้องอะไรมากครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าพาไปซิ่งหน่อย ดูทีว่าเจ้าของรถเขาจะขับเป็นยังไง ไปเลยไหมพวกเราฝนตกด้วย ไป เดี๋ยวซิ่งให้พี่ดูหน่อยฮะ
ได้ครับ
Yeah, pull up clean, got that H-Drive specs. Suspension tight, man, the road get wrecked. Yeah, drop it low, but we never lose check. AZC name heavy, yeah, we earn respect. Yeah, gloss coat shining, AZ glass coat. Paint so fresh like a brand new note. Green Brembos peek through the VAGEWHEELS. Stop on a dime, got grip that kills. YARISCROSS in the night, we glow. Custom muffler, hit that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know. YARISCROSS in the night, we glow. Custom muffler, hit that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know. Engine hum deep with that AZC muffler. Vibe so clean, but the roar get rougher. Every lane mine, I don't need no buffer. Street king drip, can't find none tougher. Neon dreams on a midnight spin. Metallic paint with that glass coat skin. Every curve cut got that H-drive win. From the block to the track, let the race begin. YARISCROSS in the night, we glow. Custom muffler, hit that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know. YARISCROSS in the night, we glow. Custom muffler, hit that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know.
เป็นไงยังไม่จบนะฮะ ชอบไหมชอบคลิปแบบนี้ไหมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเพื่อนฝูงใช้ Toyota Yaris Cross นะครับ ก็ฝากแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูหน่อย หรือใครจะแชร์ไปตามกลุ่มอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นร้านร้านเดียว เรียกว่าเป็นร้านสมัยนี้เนี่ยเขาไม่มานั่งขายเดี่ยวๆแล้วนะเขาจะต้องเข้าไปตามกลุ่มรถเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ คือผมอาจจะไม่ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับในกลุ่มรถนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ใครที่อยู่ในกลุ่ม Yaris Cross จะแชร์คลิปผมไป หรือทำแล้วไปบอกต่อว่างานผมดีแบบไหนก็กราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะครับนะฮะไว้มีเวลาถ้าผมได้ถอย Yaris Cross ออกมาเองเนี่ยอาจจะเข้าไปแบบร่วมกลุ่มกับพวกคุณด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มรถนะฮะฝากคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่า Toyota Yaris Cross AZC Original นะครับ มีครบจบภายในที่เดียววิธีการแต่งรถนะครับ แบบที่เดียวจบคืออะไรรู้ป่ะ คุณไม่ต้องไปคอยตะเวนนะครับว่าคุณจะไปใส่ล้อร้านไหน คุณจะไปใส่เบรกร้านไหน คุณจะไปเคลือบแก้วติดฟิล์มร้านไหน มาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ สงประภาดอนเมือง มาง่ายๆ ขึ้นทางด่วน ลงด่านชื่อศรีสมาน ลงปุ๊บเลี้ยวขวาเจอเลยครับ AZC Original ไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah.
That's just high, huh? Are you a
รีโหลดเงาน้ำแตกแค่เพียงฉีดและเช็ด ถ้าใครสนใจอย่าลืม Line @AZC4U ที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ
Yaris Cross in the night, we glow. Custom muffler, hear that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know. Yaris Cross in the night, we glow. Custom muffler, hear that AZC blow. Speed in my veins and the style don't slow. When I roll up, man, the whole block know. AZCoriginal, we stay supreme. From the lugs to the brakes.